นี่ฮะก็สวัสดีครับผมไม้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Royaekmai channel หลานคนจีนนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา แบบว่าถ่ายแบบว่าแชร์หน้าจอนะครับ โอเค โอ้ ผมก็คิดถึงทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ เพราะว่าผมนะครับ มีธุระที่ต้องทำนะครับ โอเค วันนี้นะครับ ผมก็จะมาฟังเสียงนี้ครับ นี่เสียงพระครับ เสียงองค์ใดพระสัมพุทธนะครับ โอเคครับ เพราะว่ามันจะผ่อนคลายมากครับ ภายใน1 นาทีครึ่งครับ หรือว่าอะไรนะ ยีเฟินนะครับ ยีเฟิน เป็นยีเฟินนะครับ โอเค ยีเฟินซานฉือนะครับ ยีเฟินซานฉือ โอเคครับ ผมก็จะมาพร้อมกันเลยครับ ถ้าพร้อมมาแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
พระสัม
โอเค
องค์ใดพระสัม
ตั้งแต่แรกนะโอเค 1 นาทีแล้วทุกคนก็คงอาจจะรู้สึกผ่อนคลายกับคลิปนี้ไหมครับ
พุทธ สุวิสุทธสันดาน
พนมมือด้วย ผมว่าเราเป็นศาสนาพุทธนะครับ
ตัด มูลกะเลสมานบ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพั
บัว
ว สุว
ตัว
คน
คนพากันจร
ท กรรม จ ร
โอ
องค์ใด
ประกอบด้วย
ประกอบ
ดูสิผ่อนคลายมากครับเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับ
ด้วย พระกรุณา
ดันสา
ดังสาคร
คร อันนี้เขาเป็นทำรูปสลักครับเนี่ย ดู สวยงามมากครับ
โปรดหมู
และมีเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
่ประชากร
ผมว่าท่องในใจดีกว่านะ
มาละโอคากันดา
อันนี้เจ้าชายสิทธัตถะ โอเค ก็คือว่าบทสวดนี้นะครับ มันก็ที่โรงเรียนผมนะครับ ก็มีนะครับ ตอนวันไหว้ครูครับ ทุกคนก็คงรู้นะครับ ว่าที่โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ต้องมีวันไหว้ครูด้วยนะครับ อันนี้เขาต้องพูดเหมือนกันครับ เวลาตอนสวดมนต์นะครับ ต้องสวดทุกคนนะครับ แล้วก็ต้องเอาพวงมาลัยไปให้ที่ครูนะครับ คุณครูที่สนิทกับเรานะครับ ก็คือว่าคุณครูก็จะรักเราทุกคนนะครับ ถ้าเกิดเราเอาพวงมาลัยไปให้คุณครูครับ โอเค มันผ่อนคลายมากเลยนะครับ ทุกคนลองไปหาคลิปนี้ฟังดูนะครับ ว่ามันผ่อนคลายมากครับ จะทำให้เราอารมณ์ดีมากครับสำหรับคนที่เครียดนะครับ คนที่เครียดใช่ไหมก็ไปหาฟังดูนะครับ โอเค มันก็เป็นแค่นี้ครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่องลูกไม้ channel หลานคนจีนนะครับ กับลูกไม้ channel หลานคนจีนสำรองด้วยนะครับ โอเคครับ ทุกคนคิดว่าผ่อนคลายบ้างไหมครับ แต่ความรู้สึกของแต่ละคนจะดูไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับซีเซียไทยกุยนเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ใจเจียน สวัสดีครับ